ไม่ตก
อันนี้เราจะ ซื้อโรตีสายไหมเขาเรียกอะไรนะโรตีสายไหมนี่ สายไหมครับ
แม่ตก
โอ้นี่ดูดูดูอ่ะพี่ฟูดูสิ
ว้าวแม่ตก
ครับ
นึกกับ
โอ้โห ฟู ใหญ่มากเลย
อันนั้น
อ่ะใครเอาก่อนใครจะเอาก่อน
คนสีชมพูก่อน
ครับ
พี่คนสอง เชฟคนสาม
เชฟจะเอาคนสุดท้ายเหรอ
เชฟเอาสาม เราคนแรก
โอ้ ครับ สายอะไรนะสายไหม
โอ้โอ้ ทำหีที่มันให้ญ่
โอ มันใหญ่มาก
ใหญ่เจนคุณ เจนจะกินไม่หมด
เคยกินยังใครเคยกินบ้าง เคยกินแล้วนี่
ไม่รู้
อากาฟิล
ไปกิน
ว้าวกาฟิล โอ้โห
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่มาก
ตากังฟู
ไม่มีใครเอาสีฟ้าเลยเหรอ เอามาแล้วมาแล้วฟูดูฟูดู
โอ้
เฮ้ยแปลกนะเนี่ย
ยังใหญ่เลย
โอ้ใหญ่ๆเอากินดูสิ ว้าว
เอา กินดูหน่อย
ว้าว
ใหญ่
ช่วยกันกิน เอานี่อ่ะ
ลิ้นเลย
ครับนี่ค่อยเอาอีกอ่ะ อันนี้ของพี่ฟูจะได้แล้ว ขนมสายไหมเนาะอันนี้เราเห็นตอนเขาทำด้วยเลย
มีเม็ดด้วย
โอ้โหดูกาฟิลกิน เหมือนกินก้อนเมฆเลยเนาะ
ใช่
<laughs> เอาของพี่ฟ
แล้วหนูเคยดูเรืู่องโดเรมอนมันมี
อะไรนะโดเรมอนก็กินแบบนี้เหรอ
โอ้ โอ
ยืนด้วยกัน้มานั่งตรงนี้เลย
โอ้ตาเชฟ
จะไปของเชฟ
โอ้
มานั่งมานั่ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ของเชฟแล้วนะ เชฟมาดูของตัวเองเร็ว
แล้วแม่ปั้นได้ด้วย
ไหนปั้นได้ด้วยโอ้โห เชฟจะได้แล้ว เชฟครับ เชฟครับได้แล้ว โอเค โอ้โห
เชฟปั้นได้เลยนะ
อ่ะไปนั่งรอเลย อ่ะไปนั่งกิน อ่ะนั่งตรงนี้ ว้าวทำไมเหลือแค่นี้
เฮ้ย ไม่
ทำไมของพี่ฟูกับของกาฟิวยุบแล้วล่ะ
กินหลอดเลย
โอ้ โอ้ยเชฟเขาเอาคนสุดท้ายเขายังเป็นก้อนอยู่เลย
กินหลอด
แต่พี่ฟูกับพี่ฟิวยุบหมดแล้ว
อันนี้ปั้น
นายเชฟกินให้ดูหน่อยสิ เหมือน
ว่าแล้วมันเป็น
โอ้
ปัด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 ได้ด้วย
เอาปั้นได้ด้วยอ่ะไป โอ้โห ดูเชฟกิน
ไอกินหมดช้าที่สุด
ดูเชฟกินไม่เหมือนคนอื่นนะ เชฟเขาเอามาปั้นก่อนนะ
เอามาปั้น กับของก็คือต้องทำ
กินไปเลย <laughs> โอ้ กาฟิวกินคำใหญ่ ฟิวกินคำใหญ่เลย
นี่แหละคำใหญ่เป็นรอยเลย
ไหนกินให้ดูหน่อยสิ
ไม่ต้องใช้กระดาษเลย เป็นรอย
กระดาษเขาเอารองให้ดิ ป้าเดินไปทางนู้นปะ
ป้าไป
ป้า